สิบโมงอะเจ้าประมาณสิบโมง
แล้วแต่ว่าได้
กินยานอนหลับเนาะ หลับเลยบ่ฮู้เรื่องเพียวมาแม่เจ้าอยู่
นะ
นะเป็นภาพนิ่งนะ
เดี๋ยว อ่ะ
ภาพ เป็นว่าเราบ่ได้หลับหลายวันแล้วบ่เพียเราหลับนี่หลับแบบหลับลึกมากบ่ฮู้ข่าวคราวหยังซักอย่างรวดเร็วแม่เจ้านี่เลยเจ้า
อัน ครับ แล้วก็อัน ตอนนี้นี่ทราบข่าวยังนะครับว่าว่าลูกบ่าวเนี่ย นั่งเครื่องกลับมาแล้ว
ค่ะทราบแล้วค่ะ
นอนหลับอีหล่ะ
เจ้านอนหลับละฮู้แล้วว่าลูกได้ขึ้นเครื่องแล้วเจ้า
อืม อืม
แต่ว่าในลูกก็รายงานเป็นระยะเนาะออกจากแคมป์มานั่งรถมามาถึงสถานทูตกินข้าว
ครับ
แล้วก็ ขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องนี่รายงานมาจ้าหน่อยเพราะว่าเพิ่นขึ้นเครื่องสี่ทุ่มเนาะ เจ้าแล้วก็แม่พอดีแม่ก็บ่ได้อ่านข้อความมาหันเจ้ามืดนี่ก็เลย
อืมอืม
ลูก ลูกนั่งเครื่องมาแล้วเนี่ยเจ้า
อืมรู้สึกจะได้ผม
ด้วยดีใจเจ้าดีใจมาก
อืม
ค่ะ
แล้วขั้นต่อไปนะแม่จะน่าจะได้ จะไปกรุงเทพก่อน
กะกะรอดูอาการลูกเนาะหากว่าลูกได้ได้ ได้รับบาดเจ็บมากเนาะสมควรที่จะรักษาที่นั่นใช้เวลาหลายวันเหมือนเราในความเป็นแม่เนาะก็เป็นห่วงลูกก็เจ้าก็อยากจะไปหาลูกอีแน่
อ๋อ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นว่าวันสองวันสามารถเดินทางมาพะเยาได้ก็โอเคแม่รอรับลูกอยู่ที่นี่นะเจ้า
อืม แต่เรารับอยู่นี่เนาะ
เจ้า
ครับ ตอนนี้พอพอพอถึงวันนี้เนี่ย แม่มีความรู้สึกอะไรก่อน พอถึงวันนี้อะพอหูเออ
พอถึงวันนี้ดีดีใจดีใจมากๆเลยค่ะ
ครับ อืม
แต่ก็ก็ยังเป็นห่วงสถานการณ์ทั้งปุ่นตีคนงานที่เปิ้นบ่ได้กลับมาเนาะ
อืม
เห็นภาพแล้วก็ ก็ยังเปิ้นยังเฮาเนาะความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะทุกคนก็ต้องต้องการให้ลูกปลอดภัยเนาะ
ครับ
เจ้า
ผมมาก่อน
อ๋อนี่ไงคะ นี่ไง มานี่สี่คน
โอเคนะ
กำลังจะเดินทาง สนามบิน เข้ามารับ
กำกำนะกำกำนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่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 ยืนอยู่นี่ก่อนผมไม่ได้ฟังกำแรก
อีบ่ อีบ่
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้อยากกินว่านะ
อ่า
เดินทางไป
เดี๋ยวเอมก่อนมาตัน
สนาม
มันตึงมันจีตันมันจีตัน
กำแรกสัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ คิดอีกสองอย่างนี่แหละ เอ๊ะนะ
นี่ครับพี่หน้าแคมป์นี่แหละ
นี่เอากับ
ครับ นี่
พอดี
กำลังจะกลับกันแล้วครับ ไอ้ มามามาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ นี่ครับแคมป์แคมป์คนงาน กำลังจะกลับครับ ดีนะครับคนไทยที่ยังเหลือครับ นี่ครับกำลังจะกลับกันแล้วครับ สนามบิน ครับทะลุหมด นี่ครับ นี่ครับเป็นลูกระเบิดลงครับ ฮะ นี่ครับกำลังจะเดินทางกลับครับ กำลังจะเดินทางไปสนามบินครับ
เดี๋ยวเรายังไปสนามบินไม่ได้ เพราะว่ามันเร็วไป
อ่า
อืม
คลิปละมีมละ
เอากับข้องกับข้าวมาให้กินครับ อันนี้เพื่อนร่วมงานที่ว่าบาดเจ็บด้วยกันครับ
เออเยอะเยอะ
ถ้าไม่กินเจ้ากินบักไข่
มา นี่ครับพื้นที่สถานทูตครับ ที่เรามาพักก่อนจะขึ้นเครื่องครับ ครับ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนครับ
เอ๊ะเขาเป็นเพื่อนเฟซบุ๊กกันก่อน เข้ามาเลยครับ อ๋อครับ
ครับสวัสดีครับ มาอยู่ดอกคำใต้แล้วนะ
เจ้า
แล้วแค่
เหมือนละเจ้า ทิพไป ตอนนี้ ใจก็ดีขึ้นเนาะ
พอมา
เข้าได้เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นก็รายงานทุกระยะเนาะก่อนที่เพิ่นจะ อ่านทูตแล้วเพิ่นกินข้าวกินน้ำแต่ตอนนี้จะขึ้นเครื่องละเมื่อกี้ เจ้า นั่นเนาะคุณหมอเจ้า
โอเคไปต่างประเทศ
บ่เคยไปกำเตีย เตียนี่ถ้ามันมีเหตุการณ์อย่างที่เป็นยิงมา อ่า แต่เรานี่คือไปที่ศูนย์บำรุงอะไรเนาะที่ว่า ไปที่
เป็นดูแลอย่างดี